รับก่อนแล้วว่าตับ
เริ่มไลฟ์แล้วนะคะ
ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลจ้าฮัลโหลจ้ามะขามเทศมะเขือเทศ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อืม
เป็นยังอ่ะ
โทรหาแม่เหรอ
โทรศัพท์เดี๋ยวมึงเบิ่ง
ฮะ แล่นแปดบ่งวดเนี่ย
ฮะ จะเบิ่งว่ะโทรศัพท์
แล่นนี่บ่ เออไปทางนู้นว่าไปงานอยู่
โทรศัพท์เดี๋ยวเบิ่ง
มือนึงไปงานอยู่ยัย
แล้วแต่
ไผ่โทรมาอะไรใหญ่
ตำรวจจับ
เอาเบิ่งก็ได้
อันใดนี่
บอกเขาโทรมาอย่างล่ะ
ไม่ใช่ โทรมาซื้อเลข
อ๋อ
มันก็วันที่7หนึ่งแล้วเปล่าสัน
<laughs>
ขอร้องนี่อยู่ในร้านอิตาลี
ว่าเป็นเราปอกเด่งอยู่สนุก
อุ้ยสวยมาก
ได้ยินไหมเอ่ยได้ยินเสียง
นุช อีหลีเห็นว่าอีหลีจ้ะ
ฮะ
มันมีความแมทชิ่งกัน
เนาะ
ติปเขากับสุดเนี่ย
อีหลี
ให้ติปเขาซักต่อไปนี้
ไอ้ที่พักดี
ก็ไม่ได้ตั้งใจเด้ ไม่ได้ตั้งใจเลย อีหลี
คือมากอ่ะ
สวัสดีพี่น้องได้ยินเสียงบ่นอ เม่นมาให้แน่ได้ยินเสียงสองสาวพราวเสน่ห์บอ
เดี๋ยวเสียงลงก่อน
คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย
ได้ยินค่ะ ผู้งานได้เหรอเนาะอีอันเนี่ย
เนาะ
ไม่ต้องฟังเลยไม่ต้องเอามาเลยแค่ฟัง
เมื่อนี้ก็เป็นการมา
จ้า
เดี๋ยวส่ง
ร้านอิตาลี
แค่แล้ว
เออ
เพื่อแรก
เอ็ดเปิดคอย
แมน
แต่ว่าก็ทำเป็นทรงคือเด้
อืม
เห็นไหมลุกแล้วมันได้ไง
ใช่
ลุกแล้วมันให้
แค่นั้น
แต่ว่า
แค่เลยเออเจ้าแค่ไป
เราอาจจะไม่ได้ก็ได้แต่เราทำให้มันทรงคือ
อ๋อแต่เราก้มหน้าเกินพอนี่
อ๋อ
ไปเอาไว้นี่กัน
เออ อยากอ่านคอมเมนต์ไง
รูปสวยแท้
ขอบคุณค่ะเขาบอกว่าได้ยินค่ะแก้วค็อกเทล
อันนี้
เออ
พอนสตาร์
พออะไรวะ
พอนสตาร์
คอนสตาร์
อะไร
คืออะไร
รู้จักปะ
กูเหรอ
พอนสตาร์
เหมือนเหรอ
ใช่เหมือน
โอ้ยพอสตาร์คืออะไรเอ่ย
ดาวโป้
เขาชมเธอว่าเธอสวยเลิศขนาดนั้นเลยเหรอ
พอนสตาร์กันเดอันสาวพอนยูล่าอันเดพอนสตาร์
อ๋อนึกว่าที่เขาซื้อไปล่าเอออันนั้นพอนสแตน
อันนั้นพอนสแตน
อุ้ยพอน
อะไร
อันนี้อะไรคะ
โอ้ยน่าจะให้ทายนะคะเดี๋ยวเพิ่งอันนี้น่าจะเป็น
ซอยจุ
ทูน่าทาท่าวิทยูสุเลมอน
ไอ้เจ้าของร้าน
เคยกิน
เคยกินที่ไหน
เคยกินทูน่า คือจำไม่ได้ว่าที่ไหนแต่เคยกิน
อุ้ยแกเคยกินด้วยเหรอ
คุณหม่ามีทำให้ตลอดเลย
ยายเรืองเหรอ
ยายเรืองอ่ะ กินคล้ายๆอย่างนี้แหละ ส้มหมูเนี่ยมึง เห็นว่าเขาบอกซามันมีอันนี้พร้อม
นี่ ไอ้คาเวีย
มึงลองดู
ผักชีลาว
มึงอันนี้ล่ะเข่ากับที่กูเตรียมมา
เออฮาซิล่าบอก
บอกเลย
เออ
จุก
หนวด
จุก
นวด
ฮะ
ผักชีลาวจังไดกับแมน ส้มหมู ส้มหมู
เบิ่งกระดูก เบิ่งกระดูกใหญ่ มันสิได้บ่เจ้าว่า
นูดกูอยากอายพี่พนักงานเขา
อยู่ไส
อะไร กูไม่อยากเป็นเพื่อนกับแกเลย
ปาด
ปั่นข้ามเขามาดูหรอ
นี่ เข้ากันมาก
มันเป็นนั่นบอก
วิ จริง
ขอร้อง
ไม่รู้
เป็นไงล่ะ
แต่บางทีเล่าแบบ
เฮ้ย โอมากาเสะอีสานได้เลยนะนี่ เลิศ อร่อยมาก
คือเอาจริงๆในเนี้ยเครื่องลาบเกือบแล้วครบ
เกือบ
จ้ะ
เหลือแต่อันบักพริกกะเพราขัว
เห็นบอขันบ่มีเขาอ่ะ
อืม
ป่ง มันจะมีความแบบ อย่างอ่ะ
เลี่ยน
มันจะเกียวเร็ว
มันสิเลี่ยนบ่
มันเจียวเร็ว
พอใส่ข้าวเหนียวเข้าไปมันแบบมันเข้ากันเลยมันคือจังกินกับพวกเนื้อดิบอ่ะ
เขาใส่หอมแดงมาด้วยแต่ทำไมไม่มีพริกกับข้าวคั่ว
คันผู้ใดอันสมมติว่าอยากพาผู้สาวมาเดทมาอย่างกับอยู่อารีเดอร์ร้านนี้โปรโมทให้เพื่อนแน่ว่าหน้าตาร้านคือแบบสวยมากคือไม่ค่อยเข้ากับพวกเราเท่าไหร่
อืม ใช่
ชื่อร้านเองก่อน
Place Bangkok
Press
Face Bangkok
Bangkok
ไม่เคยมาละสิเหมือนกันเลย
อารี
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบอกนะพี่น้องทักไหลก็ลืม
อืม
สวัสดีคนเบิง888ล้านคนนะคะพี่น้องปองปายสุดคน
อุ้ย 1.1 เทพ
กระเทียมพริกไม่มีเขาว่า
กระเทียมพริกไม่มี เออ
ขออีกนิดนึงหน่อย
คันมันมีลูกโดดเนี่ยแน่แน่
ขอโทษค่ะ
คือถ้ามีลูกโดดคือได้นะ
จริง
เชื่อมตัดไปก็ได้นะคะ
เจ้าของร้านไปสิเอาข้าวเหนียวขึ้นมากินอีก
ถ้าวันหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว
หนวด หันมือหนึ่งอันแจ็คแฟนฉันมาขอของไปประมูลให้มึงเอาใบนี้เด้อไป
มันบอก
เออ
ผู้ใดจำได้เม่นมาแน่กระเป๋าในตำนานคอย ไปฮอดปารีสนะคะบอกเลย
ค่ะ
ตอนนั้นมะฮงคิดยังอยู่
คันเฮ็ดขายแล้วรวยไปแล้ว อืม
ห่อบักพริกไป
อืม
ปึกไรห่อบักพริกไปอีดีเด้
ใส่อันเนี้ย
พ่อไปหอดมันเน่า
อืม ความนุด
ว่าได แล้วก็ให้นางให้เพราะว่าอยากกินของเผ็ด
อืม อ่า
อ๋อเออที่ไปนะบ่ ไปคลิป
เป็นไหนแน่พี่น้อง
พี่น้องมื้อนี้เฮากา อันผ้า ดิวเลอร์
ค่ะ
มากินข้าวอยู่ร้านอาหารอิตาเลียน
อืมได้ถามอยู่เลยเพราะว่าดิวเลอร์เขาเจะอยากมาอยู่บนร้านอิตาเลียนเพื่อหนาไป
ส่ งคือบ่อยากมาปานใด
เพื่อหนาถ้าเราไปจิ้มจุ่มได้ไหม
คือเนาะคือแบบว่าเราก็คิดว่าเผื่อว่าดิวเลอร์เราจะอยากมาร้านแบบเก๋ๆแต่พ่อนางคุยกันอยู่ในรถเอ้า
เออ อ่า อืม
ก็เป็นซ่องอยากกินแต่บะฮุงว่าสั่น
เออ
อืม
กูว่าได้จุบร้านตำบักหุ่งแท้ๆ
<laughs> แต่อยากอ่านคอมเมนต์
ขอโทษนะคะคิมเบอร์รี่ก็จะได้ใส่ชุดนี้ไปกิน
อันนี้ยาย่าอันนี้คิมเบอร์รี่
เอ้ย ยาย่าตูเล่
เห็นหนาเจ้าเราอยากกินข้าวจี่เหมือนกัน
ว้าย
โอ้โห
แรงมาก
เห็นเราไปขายปิ้งเหรอ
ไม่ เขา
บอ เห็นหน้าเจ้าล่ะ อยากเอาข้าวเหนียวมาจำ
เป็นยัง
มันลาบ แสดงว่างามแล้วก็แซ่บ
เห็นหน้านุชพี่ก็อยากเอาข้าวเหนียวมาจ้ำเหมือนกัน
ทำไมคะ
ส้มตอน
โอ้โห เห็นหน้าพี่หนูก็อยากข้าวเหนียวมาจ้ำเหมือนกัน
ทำไมเหรอ
ขี้คันคาก
ซื่อๆนี่
ขี้คันคากหมก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่มึงกินเหรอ
เอาอีก
เห็นหน้านุชพี่ก็อยากเอาข้าวเหนียวมาจ้ำ
อะไรคะ
แจ่วบอง
เออเบา
ไม่ใช่ของไร่จิตภักดีด้วย
จะบังอะไรอุ้มปันสุก
แจ่วบอง อุ้มปันสุข เคยไปไล่อุ้มปันสุขยังอยู่สว่างแดนดิน
ที่สอนนันดินพ่อชื่ออะไรนะ
พ่อชื่อวิเชียร
โอ้แม่ชื่ออะไร
อย่าแดง
โอ้โห
น้องชื่อน้ำพี่ชื่อวุฒิ
คุณ
ยาย่าหรือยาฆ่าหญ้าจ้าเหมือนกัน
พี่สะใภ้ ว้า
อุ้ย
ว
บอก บอกแล้วก็ส่งเงินรางวัลให้คือถึกใจแท้บุ
มาว่าแบบนี้ไม่ได้ดู inbox ได้อยู่ inbox ได้อยู่แต่ว่าหน้าจออยู่เสร็จ
โทรหาศาลพระภูมิตอนนี้
ฮัลโหล จ้า อันนี้ขอไปกับท่านใดๆตัวอันเนี้ยโทรมาใหม่ได้ป่ะเนี่ย โอเค ได้จ้า เนาะอยู่
หน้าจอไม่ดับไม่รู้
โคตรเท่กระติบข้าวอ่ะจ้ะ
ธรรมดาแหละมันเป็นแบบ
ชอบทั้งสองคนมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เบาไหม
เบิ่งสคริปต์ผู้หลักเขาเฮ็ดเฮาเฮ็ดหยังต่อ
ฮะ
สคริปต์อีหยังต่อ
มันสคริปต์เหรอ
ไผเฮาบอกจักนาที
เมื่อนี่เป็นอย่างนุชชีจังห้าดินเลอร์มากเสื้อไผ่ดินเนอร์อยู่นี่
แกเป็นว่าพากันเบิ่งน้องกี้จำบ่ได้
ตรงนี้มันเนี่ย
ก็คือว่า
มันเป็นไรสดแบบนี้ล่ะ
อัน dealer นี่เพิ่นเขามาในกรุงเทพเพราะว่าเพิ่นจะมาเรียนคอร์สอันนั้นเรียนปลดหนี้แคมเปญปลดหนี้ที่สัมมนาพรุ่งนี้
ข้ออะไร อ๋อ
ก็เลยเพราะว่าทุกเดือนนะเขาจะพาอัน diamond มาไลฟ์สด
ไอ้ไดมอนด์ที่เป็นแรปเปอร์นะที่ไดมอนด์
ถูกต้อง
อังสิตมันร้าย
เล่น
อะไร
ไดมอนด์นี่ แปลกๆเนาะ
ไดมอนด์เกนอะเหรอที่เป็นซีเรียลอะเหรอ
กูเล่นไม่ได้กูไม่รู้จักเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยมึงก็รู้จักคอกี้มึงฉลาดขึ้น
ใช่ไหม
ไปไม่ถูก
ต่อ
ไดมอนด์ยัง อันหลักก็เลยพาเพิ่นมากินอาหารอิตาเลียนจักหน่อยเพราะว่าก็แบบอยากให้โซโกเกเนาะ
เออ อืม มือนั้นพาเราไปโจกลาบ
ก็เลยพากันจัดเต็มอย่างจัดเต็มอันนี้เธอรู้ไหมนี่คือไม่ขี้ๆนะอันนี้ออกมาจากช็อปหลุยส์วิตตองนะจ๊ะ
คือมาทายลูกเน่เป็นไร มันคืออะไร จริงเหรอ
ใช่
คอใหม่เหรอ
ใช่
โอ้เท่าไหร่นี่
คอกี้ใหม่110 US
<gasps> My God
จากบาทคุณ
US มันคูณอย่างไรนะเพื่อน
คูณ35
ตอนนี้35แล้วเหรอ
ถ้าเกิดว่ามันถือกระสีบวกไปอีก
110 คูณ35 3,800
3,800ไม่ได้แพง ไม่ได้เปรียบค่ะเปลี่ยนอันนี้คือราคา
1,700 US
โอ้
11,100 US
my god แม่มิลกี้ไปยา มีคอลเลกชันนี้หรือยังคะ
ใช
เออ่
ถ้ายังก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> คือข้าม
เดี๋ยวสิมีติดแบนแล้วเด้อนี่
เออ แบนซุปไก่สกัด
ติด บอแบนจิตพักดีนี่ล่ะ
อย่าเป็นคนตลกนุดกูขอร้อง
โอ้โหกูมึงมาตลกเลยนะ
เอา
เอามึงเข้าเรื่องก่อนไปเข้าเรื่องไปเอาไหม
แล้วก็ อันนี้คืออ่านสคริปต์นะนี่อ่านสคริปต์
แมน อ่านเลย
ความรู้สึกที่มาดินเนอร์ที่นี่ครั้งแรก
ต้องถามไดมอนด์ dealer หรือเปล่า
ใช่ต้องถามไดมอนด์เกนแล้วตอนเนี้ย
ไม่ถามกูเนาะ
ใช่
ไปเราต้อง
ก็ไม่มีวงเล็บไง
เอิญเขามาแล้ว
วันนี้นะคะ แล้วก็พาพี่นุชเป็น dealer
ค่ะ จะบอกว่า
จิตภักดี
ซื้อนุชคือกันพี่น้องซื้อนุชคือกันอันนี้นุชจิตภักดีอันนี้นุชโคตรภักดีค่ะบอกเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 พี่นุชกับพี่
พี่นุช
สวัสดีค่ะ
จี
ค่ะ
อันกล่องมาทางทางเป็นสวัสดีค่ะพี่นุชบางกี้ พี่
เออ จ้า
เป็นยังไงบ้างคะจี้มาดินเนอร์กับจิตภักดีสสกรีนครั้งแรก
มาเล่า
ประทับใจไหม
บอกเล่าได้บอกคนวะ
ว้าวโลด
อ๋อจ้า
อันก็
จ้า
ถ้าเว้าเราก็ อย่าเว้าสับลึกนะคะพอดีว่าคนที่ดู engagement rate ของเราเป็นคนภาคกลางทั้งนั้นนะคะโอเค
ดี
เป็นคงจริง
เป็นของจริง
อ๋อจ้าจ้า
เชิญค่ะ
เออพี่ก็แบบว่ารู้สึกใช่ไหมรู้สึกว่า
ค่ะ
บอกเล่าได้เด้อ
ดีใจดีใจจ้ะดีใจ
เอาเลยเอาเลยสวดสวด
ดีใจที่ได้มาเจอน้องทั้งสองเลยเพราะว่าไอเป็น FC ตั้งแต่แรกแล้วทีเนี้ยก็คือแบบว่า
อุ้ย FC เสียจิ๊กหมูปิ้งเขา
นี่
ก็คือแบบว่า
เฮ้ยนี่เขาโด่งดังเหรอ
ทั้งครอบครัวเลยนะแบบว่า ไอ้มากน้องมากทั้งน้องทั้ง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งครอบครัวเลยเนาะทั้งนั่นแหละเพราะว่าชอบแบบว่า มันเหมือนแบบเหมือนอีสานบ้านเฮานะจ๊ะเนาะแต่ว่าแหกแบบเฮาแบบว่ามาถึงขนาดเฮาว่าระดับแบบว่ามันโอเคคนรู้จักหมดนี่เฮาก็ยังเป็นคนเก่าที่แบบว่า
ค่ะ
เป็นคนเก่าจากมือนั้นเฮาก็ยังเป็นคนเก่าอ่ะเข้าใจเนาะ
ค่ะแม่
ประมาณนี้แหละจ้ะพี่ก็เลยมาหาน้อง
มีอย่างหนึ่งที่หนูสิบอกก็คือว่าพ่อกันแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาเสียงนี้ลงไหมคะ
ได้ได้
มันก็จะเหมือนก็ยังได้ยินเสียงเจ้าของสอด
อืม
สักนิดหน่อย
พูดเสียงดังได้นะ
จ้า
คือเป็นคนเสียงคอย
อ่ามันเด็ก
เป็นคนเสียงเบาคือสิบอกพี่น้องว่า คือพ่อพอหนากันแล้วอ่ะมันก็เว้ากันยาวเลยอ่ะเว้าเรื่องเดียวกันก็รู้สึกว่าเออ
อืม
เหมือนรู้จักกันมาโดนทั้งๆที่ไม่เคยพอกันเด้
แม่แม่ แม่
แต่ว่าพี่ก็ติดตามน้องเนาะหมายถึงว่าคล้ายๆกับอ๋อสองคนก็ติดตามน้องแล้วก็
ค่ะ
รู้ว่าน้องเป็นยังไงก็คือแบบเหมือนแบบคือเฮาแบบรู้จักกันคือคนบ้านๆเฮาพี่น้องแบบว่ารู้จักกันเป็นหมู่เป็นหยังสินะ
ค่ะ พี่นุชก็เป็นคนร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง
นั่นแหละ แม่นๆจ้าคนละเอ็ด
อืม
ไอ้ที่อันนั้นแหละที่เรากินอ่ะหมูปิ้งนมสดนะก็ของพี่นุชนี่แหละ
อืม
อืม
มียี่ห้อเดียวแบรนด์เดียวเลยเหรอคะ
อ๋อไม่คล้ายๆแบบว่าเนาะ ไอ้ถ่ายอยู่กรุงเทพมันก็สิมีแถวนนทบุรีแต่ละจ้ะคล้ายๆกับเพิ่นเฮ็ดไอ้เป็นโรงเสียมันก็เยอะอยู่มีเยอะหมายถึงว่าแล้วทีนี้พี่ก็เลยเป็นความรู้อะไรเงี้ยแต่ก่อนพี่ก็เลยแบบว่าไปรับมาขายละเอียดแต่ที่
อ่า ค่ะ
ค่ะ
เอาไปมาเขาก็เลยแบบว่าพยายามที่จะอยากลองเสียเบิ่งนั่นนี่เขาก็เลยปฏิบัติต่อ
ค่ะ
อืม
ให้เป็นนี่แหละ
จริงๆเพิ่นเป็นมหาเศรษฐีได้นี่คือคนคือมาเฮ็ดแบรนด์น้ำเฮานี่อยากฮู้
สาธุจ้า
อืม
เพิ่นเป็น
สาธุ
มหาสรเศรษฐี
บอมันเป็นจังซี่รู้แล้วเป็นหยังเราคือมาเฮ็ด
เป็นหยังเออ
พี่น้องฟังไปเด้อแล้วขายหมูปิ้งแล้วขายได้100 ล้านนึงได้นี่แล้วเป็นเศรษฐี100
เออ
ล้านได้นี่
แม่นบ่เป็นหมื่นบ่เพื่อน
เดี๋ยวว่า วันนี้เราก็เลยว่าเอ๊ะเสียเงินไปเฮ็ดอย่างนี้ว่ามันคือบ่ลดมันคือบ่คล่อง
อ่า
เออเออ
เออ
เงินตรงนี้ใส่จังไดมันก็บ่เบิด
เออ
อยากขายบ้านขายรถเพิ่ม
เปิดมาเจอครีมกันแดดจิตภักดีอันนี้ละ อันนี้ละ อันนี้ละ จาก100 ล้านกูสิเหลืออยู่ประมาณ200,000 ล้อเล่นล้อเล่น
อย่างแม่แน่นอนละพี่น้อง
จ้า
แล้วก็อันนี้คือผ่านเข้ามาในแคมเปญในนี่ตอนแรกเพิ่นมาสมัครแคมเปญปลดหนี้
พี่จ้า
ไม่หมดนี่วะ
ไม่
ปลดหนี้
กดนี่
อ๋อ
ตอนก็นั่งถามเพิ่นคือกันว่าเออเป็นหยังคือมาสมัครแคมเปญปลดหนี้เพิ่นก็เลยอันนี้คือคนที่เขาทำธุรกิจเนาะ
อืม
คือเขามี mindset แบบนี้เขาบอกว่าเขาอยากเรียนรู้เขาคือเขาได้ยินเรื่องการจัดการการเงินอะแล้วก็การทำช่อง
อืมอืม
TikTok
ใช่ใช่
พอทำธุรกิจอยู่แล้วเรื่องพวกนี้มันก็สำคัญเนาะพี่ใช่ไหม
ใช่มันสามารถที่จะแบบว่าเอามาปรับกับธุรกิจเท่าอ่ะใช่ไหม
อืม
แล้วก็หนึ่งก็คือพี่แบบว่ามีน้องที่กำลังจะแบบว่าเขาอยากทำเพจคล้ายๆก็แบบเพจการกินอาหารหรืออะไรเงี้ยที่แบบแต่มันก็ไม่ปังแล้วก็อยากให้เขามาเรียนรู้เกี่ยวกับอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่
อืม
สิ่งที่เราที่เราว่าจะเรียนใช่ไหมจะสอนใช่ไหมนั่นแหละมันก็ตอบโจทย์ทุกอย่างอ่ะสำหรับคนที่เรียนสมัยใหม่พี่ว่านะ
า ค่ะ
ที่คนแบบว่ามี mindset ที่ว่า มันไม่ใช่แบบว่าขายฝันหรือนั่นโน่นนี่
ค่ะ
บางคนก็จะคิดว่านั่นโน่นนี่หลอกหรือเปล่านั่นโน่นนี่มันไม่ใช่มันคนละแบบใช่ไหม
อืมค่ะค่ะ
เพราะจริงๆถ้าไม่มีอย่างเงี้ยคือแต่ก่อนพี่ก็ไปหาไอ้สัมมนาตามแบบว่า ไอ้ ไอ้รัฐบาลไหมจ๊ะที่เขาแบบว่าฟรี
ค่ะ
อืม
อย.อย่างเงี้ยอย.
ค่ะ
พวกอาหารอะไรเงี้ยพัฒนาความคิดอะไรเงี้ย
อยที่ย่อมาจากอร่อยอะค่ะ
นั่นแหละประมาณนั้น
เราก็ไปร่วม
จุ๊บเห็นเป็นภาพกว้างเลยก็ได้อันเนี้ยเห็นพี่กับพี่
ใช่ อืม
อุ้มก็ได้
นั่นแหละเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเราชอบแบบว่าแต่ก่อนเราเป็นแบบว่าแม่ค้า
ไม่เล่นเลย
ขอโทษพอดีมัวดูในกล้อง
แบบว่า อ๋อ เป็นแม่ค้าแบบว่าบ้านๆแต่เราไม่มีความคิดที่มีแต่ซื้อมาขายไปเราไม่มีความรู้เดี๋ยวแบบคล้ายๆแบบว่ามาทำให้เราแบบว่า
ค่ะ
ให้เราแบบว่าอะไรนะหมายถึงว่า ขยายความคิดเราขยายความความรู้ความรู้
มันเป็นความรู้นะพี่น้อง แล้วก็จุดประสงค์ของแบรนด์ก็แบบนี้ล่ะคือจะสิบอกว่าจัดอันนี้มาบ่ได้หยังเด้อจ้า
อืมอืม
อืม
ค่าโค้ชค่าหยังก็ไปแล้วค่าสถานที่ค่าต่างๆนานา
ใช่ใช่เข้าใจ
ใช่
อืม
แต่ว่านี่ล่ะเฮาอยากให้ตัวแทนเฮาน่ะได้ความรู้ในเรื่องนี้
อืมอืม
หรือแม้กระทั่งคนอื่นที่ยังบ่เป็นตัวแทนน่ะมาเรียนรู้เรื่องนี้เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดมาสอนดอก
อืม
อืมใช่
แล้วถ้าคือเราดีใจกับคนที่มองเห็นตรงนั้นจริงๆว่าเราต้องการจะให้อะไรอะเนาะ
อืมอืม ใช่ใช่
กะเดี๋ยวพอกันในวันที่8แต่ว่าตื่นเต้นกันนะก็คือ
อืม
ฉันจะเป็นโค้ช จะเป็นโค้ชเป็นโค้ชสอนนะ
เออ แต่พอเนาะมืออื่นมันมาหายไปนั่ง ย่านเดียวมาเห็นหนา ย่านเดียวมาเห็นหนามือแล้วเนี่ยละกันสิว่าหัว ซ้อมมาตั้งแต่เดือนที่แล้วบอกว่าฉันจะเป็นโค้ชฉันจะเป็นโค้ชพอถึงวันสัมมนาทุกงานจะมีอูมงานนี้ไม่มีอูมเข้าใจละ
ไม่พี่ไปเรียนไหมพี่อยากไปเหรอแต่ไปฟรีนะไม่จ้าง
ฮะ คือเอาจริงพี่เป็นคนสวยอยู่แล้วแล้วถ้าสมมติว่าพี่มีความรู้เข้าไปอีกอะยาก
ยากแล้ว
นุชอยู่ยังไงอะ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยว
ที่ไม่ไปเพราะว่าบอกว่าไม่จ้างใช่ไหม
มึงก็ชวนดูก่อนสิ
รอให้ชวนอยู่ใช่ไหม
ชวนก่อนเหรออ่ะชวนอ่ะไม่รู้เรื่องนะอ่ะชวนหน่อย
พี่
เออไป
แต่เขาเริ่ม8 โมงนะ
ฮะ
8 โมง
เอาไว้งานหลังดีกว่าพี่ว่า
หนูว่าหนูรู้ใจพี่มากกว่า
อ่า
การจัดการการเงิน
อ่ะ
พี่กูจะไปเรียนไหม
พอได้ยินอันเนี้ยไม่ไปดีกว่า เออ
อันละพี่น้องแล้วก็พอกันในวันที่8แล้วก็ซึ่งไหนก็ฝากเพจของพี่นุชด้วยที่เพิ่นเขามา
ค่ะ อืม เห็นแล้วสิยังเกาะ
เพจซึ่งอยากก็จะ
เห็น น้ำชาหมูปิ้งนมสดจ้ะ
น้ำซ่าหมูปิ้งนมสดอะไรคนในนี่ก็สิรู้จักอยู่เนาะพี่น้อง
น้ำชา จ้ะแม่น
โด่งดัง
สำหรับมื้อนี้ก็
แต่แถวบ้านเฮาถ้าทางกาฬสินธุ์หรือว่าร้อยเอ็ดอิหยังเพิ่นก็สิอาจสิคุ้นๆแหน่แต่ว่าคล้ายๆกับบางที่เฮากับดีไอ้แบบว่าให้ห้องเย็นคล้ายๆไปตีแบรนด์เองแล้วก็เราเป็นคนผลิตส่งให้เพิ่นไปกระจายตามแบบว่าลูกค้ารายย่อยอะไรเงี้ยคล้ายๆแบบว่าประมาณนี้แหละเหมือนเราที่กำลังจะทำไอ้
อืม อ๋อ
นี่เนาะครีมจังซี่นะประมาณนี้แหละ
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาให้เพิ่นกินข้าว
อืม
แล้วเฮาอันบอกต่อกันอีกจักหน่อยเฮาจะไปถามเพิ่นอีกรอบนึงให้เพิ่นพักรับประทานผักกาดยาหารก่อน
ได้ โอเค
อืม
เชิญพี่นุชรับประทานส้มตอนอันนี้ต่อนะ
ผมตอนมาจ้ะแม่นจ้ะ
แต่ว่าอันนี้แซ่บอยู่เด้จ้ะ อันลองกินน้ำอันนี้เบิ่งบ่
พี่คะเมนูต่อไป
แซ่บเด้
กินข้าวป่ะ
ที่ชื่อเมนูไทเกอร์คาวรีคาเวียคัสตาร์ดเบอร์แบรนด์เนี่ยเมื่อไหร่จะมาคะพี่
แล้ว
มาแล้วเนาะ
แล้วอยากกินไข่ปลาคาเวียร์
แล้วชื่อนี่ย่อไม่ได้เหรอคะทำไมมันยาวขนาดนั้น
ไข่ปลาคาเวียร์
อ๋อนี่ ให้อาหารแค่5 คำเองเหรอคะ มันจะอิ่มย้อนอยู่เหรอโน้ต ชวนมากินอะไรเนี่ย มันอิ่มย้อนอยู่เหรอเนี่ย
อิ่มย้อนแปลว่าอะไรคะ
ไม่อีก
อิ่มย้อนหมายถึงว่าแบบ
มันจะอิ่มอยู่บ่ แกก็เฮ็ดโพดโพด
อ๋อ
พาไปกินแนวมันอิ่มเนี้ย กูเห็นแวบ
อืม
ไอ้นั้นน่าจะอิ่ม
ๆเออ มีอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเนี่ย
ขอดูหน่อย
อยากกินด้วย
สวัสดีจ้า
อ่ะพี่จุ๊กพี่จุ๊ก
ต่อ Wi-Fi สนามบินมาเบิกลูกพี่นะนี่ ฟังแล้วมีแรงเชียร์
โอ้
ยายอุ้มน่ารัก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์พี่อูมเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
เปิดแบรนด์มา5 เดือน
ก็รู้สึกว่า
กวนจากนี่
อยู่ในร้านอิตาลี ก็
เกรงใจเจ้าของร้านเขาเนี่ย
ผมไม่ใช่เจ้าของร้านครับผม
เหม็นเลย
ก็ตั้งแต่ มาขายให้กับนุชจิตภักดี5 เดือนก็รู้สึกว่าแต่ก่อนนะคะ มีบ้านมีรถ มี ที่ดินที่ต้องผ่อน แต่ว่าพอเราเริ่มขายกับจิตภักดีซันสกรีนแล้ว เราไม่ต้องผ่อนแหละ
อี
อะไรนะคะ
เอาที่เงินยึดไปแล้ว
ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
เขาบอกว่าให้เฮียจิกว่าวจักหน่อยนะคะ
FC เยอะนะ
เฮียจิกพูดกับ FC
ไม่ชัดทำไมไม่ชัด
ไว้ให้หน่อย
เน็ตไม่ดี
ส่งไม้ให้เฮียจิก
คือตอนนี้เกิดปัญหาทางเทคนิคก็คือว่า เน็ตแบบว่า ไม่ได้
ไม่เสถียร
ใช้ไวไฟร้านเหรอ
ไวไฟร้านได้ปะ
มันภาพมันแตกมากอะ
เฮียจิกพูดกับ FC
เหลือ200คนเลย
อะไรนี่ฮะจะกรอบปลูกนั่นเลย
บอกเมื่อกี้มันแบบ
สวัสดีครับ
อยากอันนี้อยู่เริ่มเลย
สวัสดี FC ทางสปปลาวแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ
คอยดูตลอดว่าจะต้องจับกล้องมาถ่ายตอนไหน
อย่าเอาความจริงมาเล่าเล่นเด้อน้องอุ้มที่กำลังขายจะไปซื้อครีมอีก
ต้องเป็นสิ่งหัว
เราอันนี้ไหมเราต่อ Wi-Fi ตอนนี้ได้ไหมเพราะว่าภาพมันไอ้นี่เกิน
ใช่เพราะภาพมันแตกแล้วมันทำให้แบบ
เออ
จริงๆมันเป็นเพราะภาพแตกคนก็เลยดู
หรือว่าเป็นเพราะเน็ตพี่วะ
ไม่ต่อ Wi-Fi โอเคลงแล้วเข้าใหม่